สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมากับรายการ
คุย
ชิวชิว
ชิว ชิว on Tuesday
on TUESDAY ไม่พร้อมกันวะ
ไม่ร้อง
ไม่พร้อมกันวะเอาวันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรก่อนอื่นเราจะมาแจ้งข่าวสารเรื่องการส่งของวันนี้ก่อน เฉพาะวันนี้นะ พี่ส่งของไปสองรอบปั๊บปั๊บรอบแรกส่งเสร็จปุ๊บรอบสองฝนตก
ตุ้ม
ลงมาตู้มเลยไปไม่ได้เลย แล้วมันเลยเวลาที่รถวิ่งก็เลย ส่งได้ประมาณครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไปส่งพรุ่งนี้ ก็ช้าไปนิดนึงนะ ขออภัยด้วยเพราะฝนมันตกหนักจริงที่เพชรบุรีเนี่ย อันนี้เรามาข่าวสารที่สำคัญที่สุดอันนี้วันนี้ ทางคิดคิดประกาศแล้วว่า มีการลดการ์ดบางใบของบัดดี้ไฟ
ทันทรัน
ลดบางใบเหลือใบเดียว บางใบห้ามใส่นู่นนี่นั่นหลาย clan มีอะไรบ้างเดี๋ยว พี่จะให้ดูกันว่า มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปซูมเลยว่า แล้วยังไงเดีย เดี๋ยวอธิบายเป็นบางใบว่า มันแบน ประมาณนั้น
เอามันเก่งยังไงทำไมมันถึงต้องแบน
ว่าน้องเพมอึ้งน้องเพมบอกว่าทำไมต้องมาแบนวันที่12แข่งวันเสาร์นี่ทีที่7แล้วต้องมาแบนกลางสัปดาห์มีวันนี้ใครบอกว่าเฮ้ยคิดได้คิดดูคลิปเราหรือเปล่า ไม่อยากให้น้องเพมได้7ครั้งอ่ะเลย
อ่า
ล่อซะเลย
อาจจะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใบไหนมั่ง เรามาเริ่มที่ Chaos ก่อนเลย
ดวงตา
แรงเหลือเกิน
ดวงตาทั้งสาม
ก็คือถ้าเป็น flag Chaos ว่าไงฮิว
ถ้าเกิดว่า flag เริ่มต้นของเราเป็น Chaos
เราจะไปดูมันอะไรจะเกิดขึ้น ติ้งนอง
ใบแรกใส่ได้แค่ใบเดียวจาก
เนี่ย
เดิมเนี่ยมันใส่ได้2ตอนนี้เหลือใส่ได้แค่ใบเดียว
คือสมัยก่อนอ่ะออกมาใหม่4ใบ แล้วก็
เหลือ2
เหลือ2ใบจนถึงวันที่12ก็คือพรุ่งนี้วันนี้เราอัดที่11นะแต่วันที่12สิงหาปี63นี่เลยเหลือ
จน เทพจากกลเดินเครื่องก็จะเหลือแค่ใบเดียวใส่ได้แค่ใบเดียวถ้า
ใบเดียวนะครับ
flag เราเป็น Chaos แต่
ถ้า flag เราเป็น Chaos เนี่ยก็คือ
อ่า
clan Chaos นั่นแหละ World Chaos นั่นแหละ
อ่า
ง่ายๆต่อไป
อ่า
ถ้าเป็น World Chaos หรือถ้าเป็น flag เป็น Chaos อยู่นะ
อ่า
ใบนี้ก็เหลือใบเดียว
อันนี้ก็เป็นเกียร์ก๊อตพัน
ไซส์อะไร เกียร์ก๊อตพันนะครับ
ไซส์ 90
ไซส์90นะครับแต่เป็นเกียร์ก๊อตพันซึ่งมันมีอีก
เกียร์ก๊อตพัน
art หนึ่งเป็นสุ่มหลังกล่อง ก็มี2 art นะถ้าพี่จำไม่ผิดไม่รู้มีเกินมาแต่อย่างน้อยมี2
ครับ
art ใส่ได้ใบเดียวนะ
ใส่ได้ใบเดียวเก่งด้วยใบเนี้ย
น้องเพมบอกว่าเอื้อก
<laughs>
น้ำตาเล็ด
ตัวมากิน
ต่อไปถ้า flag ยังเป็น Chaos อยู่ก็ใส่ได้ใบเดียว
ใช่ ไอตัวนี้ก็เก่งหามันเก่งตรงที่ว่ามันหาเวทที่เป็น Chaos ได้มันคือมันหาเกียร์ก็อดอัปเกรดเนี่ยทำให้
เก่งอยู่แล้วล่ะไม่เก่งไม่แบนใส่ได้ใบเดียวใช่ไหม
<laughs> ใส่ได้ใบเดียวครับ
ร้องเฮือกอีกแล้ว Chaos เฮือกนะครับ หมดยังเนี่ย Chaos เรามารวมมาดูสรุป Chaos เนี่ยถ้าเป็น flag เป็น Chaos นะย้ำนะ
จะใส่3ใบนี้ได้ไม่เกิน1ใบ
สามแบบเนี้ยใส่ได้แบบละใบเต็มที่แบบละใบ มีอีกไหมมีอีกไหมเราไปดูใบต่อไปนะ
มีครับมี Chaos อีก อันนี้จะเป็น
อันนี้หนักกว่าครับ
ห้ามใส่
ไม่ใช่ให้ใบเดียวนะถ้า flag เป็น Chaos เนี่ย
โอ้ my god
อ่านออกไหมครับห้ามใส่
ห้ามใส่ แต่ยังใส่ใน Darkness Dragon World ได้
ก็คือถ้า flag เป็น Chaos ห้ามใส่แต่ว่าอย่างอื่นใส่ได้หมดใช่ไหม
ใช่เลย
ใส่ได้หมดเลยเว้น flag เป็น Chaos ก็คือถ้าคุณเล่น
Chaos
Chaos หรือ Chaos แล้วแต่เราจะเรียกเนี่ย ห้ามใส่นะครับใบนี้จำไว้นะมันเก่งไหมเฮียว
เก่งครับ
ไม่เก่งคงไม่แบน
ก็คือมันบอกว่าเมื่อการ
อันนี้แบนเลยนะครับไม่รีติสเลย
คือมันบอกว่าเมื่อการเนี้ยจากสนามสามารถนำ monster หรือห้วงลึกจากดอกของเราไม่เกิน3ใบเนี่ย เก็บเข้าใต้กองได้เพื่อมันไม่ตาย
อันนี้คือรีเด็ก ใช่ไหม
รีเด็กแล้วก็ มันจะเป็นอมตะแล้ว Chaos เนี่ยมันจะมีความสามารถ Chaos Drain Chaos Drain ก็คือถ้าเกิดมันตอนมันกำลังจะออกจากสนามอ่ะ สามารถทำลายตัวอื่นแทนได้คือเหมือนกับว่า Chaos ก็จะเป็นเกือบเป็นอมตะเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหแล้วทำลายคนอื่นด้วย
ทำลายมันก็จะทำลายตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเก็บดอก3 ไม่ตาย
อ่ะไปเถอะไปไม่ต้องบอกมากแล้วแบนไปแล้วไม่ต้องสนใจโอ้โคตรเก่งอ่ะต่อไป ถ้า flag เป็น Chaos เหมือนเดิมหรือ Chaos ห้ามใส่นะครับตัวนี้คือ
ลาดิส the Chaos อันนี้ก็เก่งเหมือนกันเพราะว่ามัน
ไม่ต้องบอกความสามารถหรอกช่างมันเถอะเราแบนไปแล้ว
แบนไปแล้ว
เอาสักหน่อยหลอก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 
<laughs> คือ มันสามารถทิ้งการ์ด1ใบแล้วก็จ่าย2 gauge เนี่ยเคาน์เตอร์เพื่อสามารถทำให้เวทมนต์ของคู่ต่อสู้ไร้ผลได้
โอ
โอ้โหยกเลิก
้ ย
แล้ว
ไอ้ทำให้ไร้ผลใช่ไหมไม่ใช่ยกเลิกใช่ไหม
ใช่ก็คือยกเลิกคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คือของบัดดี้ไฟจะไม่มียกเลิกกับไร้ผลเนี่ยจะเหมือนกัน
อ๋อปาข้ามไปเถอะมันตายไปแล้วตัวเนี้ย
อันนี้
ก็สรุปว่าถ้า flag เป็น Chaos สองใบนี้นะครับที่กล่าวมาห้ามใส่นะครับพี่น้องต่อไปมีเราไปดูวัวอื่นบ้างจะน้ำตาไปลุ้นกันว่าน้ำตาใครจะเล็ดเอาศพต่อไป
ห้ามใส่
อ้าว
อ่า
จักรพรรดิก็โดนเหมือนกันนะครับ
ต้องปรับสมดุล Chaos โดนไปแล้วสายฟ้าต้องโดนมั่ง
หาก flag คุณเริ่มต้นเป็นจักรพรรดิ
สายฟ้า
สายฟ้าเขี้ยวมังกือนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณใช้ flag ของมันนะ ใบแรกเลยครับ
ใบนี้คำสาบานของเรานักรบเมื่อก่อนใส่ได้2ใบตอนนี้เหลือแค่ใบเดียว
ก่อนหน้านี้ ตอนออกใหม่ๆใส่ได้ 4 แล้วก็ไม่นานก็เหลือแค่ 2ตอนคือณวันนี้คือของเก่าเนี่ยแต่ได้2ใบแต่ตั้งแต่วันที่12
แล้วโคตรเก่งเลยตอนนั้นสายฟ้าเก่งมาก ใช่ ปัจจุบัน
สิงหา63เป็นต้นไปใส่ได้
ใบเดียว
1ใบนะครับ1ใบเท่านั้น คำอะไรคำอีกทีอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
คำสาบานของเหล่านักรบมี3คนเท่าเราเลย
เราจะไม่แย่งผู้หญิงคนเดียวกันใช่ไหม นี่คือคำสาบานของเรา เราจะไม่แย่งกันเราจะใช้ร่วมกันไม่ใช่ไม่ใช่
ต่อไป
ถ้าเป็นแฟกจักรพรรดิอยู่นะครับใบต่อไปครับ
ลาไว้
หนึ่งลาบอยเนี่ย
ใบนี้เมื่อก่อนเนี่ยใส่ซีคอนเนค
ควรจะโดนตั้งนานแล้ว
โดนเพ่งเล็งมานานแต่เพิ่งโดนช่วงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันใส่กับสายฟ้าเนี่ยไม่ค่อยเก่งหรอกมันไปเก่งกับใส่กับเด็กสุริยันมังกรสุริยัน
เพ่งเลงเพ่งเลง อ๋อแต่สุริยันไม่แบนนี่แบนไหม
ไม่แบนใส่ได้4ใบ
ไม่แบนนี่ว่าไม่เป็นไรไปใส่สุริยัน
สายฟ้าใส่ได้ใบเดียว
ไอ้สุริยันจะได้เก่งเดี๋ยวสุริยันจะโดนหนักกว่าเดิมอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวไปดูกันอันนี้ครับถ้าเป็นจักรพรรดิ สายฟ้าเขี้ยวมังกรนะครับถ้าใช้แฟกมันใส่ได้1ใบนะครับเราไปดูน้ำตาเล็ดใบต่อไป
อันนี้สรุป
อ่ะก็คือสรุปว่าเขี้ยวมังกรโดน2ใบก็คือ2 ใบเนี้ยถ้าใช้
เดี๋ยว
flag เขี้ยวมังกรใส่ได้แบบละใบนะครับ เราจะไปดูน้ำตาเล็ด ใบต่อไป
ใบสุดท้าย
ไอ้ใบสุดท้ายโหไปบอกแม่เสียดายพี่จะบอกว่าโดนกี่ใบใบสุดท้าย คือทุกอย่างในโลกนี้ทุก clan ทุก flag บ้าบอคอแตกทุกอย่างในโลกนี้
ใส่ได้แค่ใบเดียว
ใส่มันได้แค่ใบเดียวทุก world ไม่อะไรไม่กูแล้วแต่ใส่ได้แค่ใบเดียว
จริงๆใบเนี้ยไม่รู้ทำไมถึงโดนเหมือนกัน เพราะมันเอาไปเล่นก็ได้หลาย
เพราะมันเก่งไหม
deck ก็จริงแต่ว่ามันเก่งกับ deck ของตัวมันเองอยู่แล้วแต่ว่ามันเก่งอะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงระดับที่ว่าเหมือนแบบสายฟ้าอะไรพวกนี้
มันเก่งกับ world อะไร
มันเก่งกับ Darkness Dragon World ของมันเองคือใช้กับ deck เขา Requiem คือ deck เขา Requiem ถ้าเกิดผ่าน turn เขาไป
เลคเวียมก็โดนเหมือนกันเหรอเนี่ย
3 turn จะชนะเลยแล้วไอ over turn ของตัวนี้คือข้ามไป1
อ๋อ
turn แต่ turn ต่อไปเราจะตีไม่ได้เอามาใช้กับ deck เขา Requiem โดยเฉพาะเลย
อ๋อก็ เขาเลคเวียมก็โดนเหมือนกันอ่ะสรุปว่าเรียบร้อยกี่ใบ เดี๋ยวพี่จะนับนะเดี๋ยวรวมให้3ใบใส่ได้ไม่เกิน1ถ้าเป็น Chaos อีก2ใบ
ห้ามใส่
ห้ามใส่เลยเป็น5ถ้าเป็น flag จากพัด2ใบเป็น7 ใบ
สองใบ
แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น8ใบ8ใบนะครับครบไหม
ครบครับ
ครบแล้ว8ใบ
ใบที่ไม่ได้พูดถึงในนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมนะนอกจากพวกนี้โอเค
ที่เรา ใช่เราแค่ไม่ได้พูดถึง
เราก็ดูกันไปแล้วว่ามีอะไรบ้างแล้วก็พี่ทำคลิปไอ้ตัวนี้ละ ไอ้จักรพรรดิเจอกับ Chaos ลองจัดใหม่แบบว่าที่เขา retint และแบนเรียบร้อยแล้วมาเจอกันเดี๋ยวพี่จะอัพลงต่อเนี่ยมีทั้ง Vanguard ทั้ง Buddy พี่จะทยอยลงนะพี่ให้เด็กเล่นกันแล้วมีผ่า deck อะไรนะ ผ่า deck ที่เราทำกันนี่ของ Vanguard อะ
เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชม
Dark ใช่ไหม
Dark
รัก
เราผ่า Dark แล้วก็ Dark ลองเล่นกับเกียร์อะไรเนี่ยเดี๋ยวติดตามช่องเราไปเรื่อยๆครับเราจะมีลงลองเล่นมั่งจัด deck ผ่า deck ข่าวสารต่างๆนะครับ วันนี้ก็ถ้าเกิดอยากอุดหนุนร้านพี่นะช่วยร้านพี่อุดหนุนพี่เป็นกำลังใจกับพี่เนี่ยใต้คลิปเนี่ย พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada แล้วก็เพจมาพูดคุยกับพี่แล้วอยากคอมเมนต์อะไรเงี้ยถ้าเกิดใน YouTube คอมเมนต์ไม่ได้ก็ไปคอมเมนต์ที่เพจพี่จะแชร์ลงเพจด้วยอันไหนคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์ไปนะครับโอเควันนี้ก็ไปแล้วครับมีอะไรก็เคาะมาใต้อันนี้น่าจะคอมเมนต์ได้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม